ก็จักรยานมาส่งแล้วนะครับ เห็นไลท์ไหม คันใหญ่มากนะอันนี้คือไซส์16 นิ้วนะครับ มาจุนแล้วเห็นไหม น้องยำโล นะครับเป็นจักรยานไฟฟ้านะครับ16 นิ้วนะเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเป็นยังไงแต่ว่าเบื้องต้นนะ สังเกตดูนะครับ support ความเร็วไม่เกินเต็มที่เลยนะ25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ driving distance กรณีใช้แบตเตอรี่ล้วนๆก็ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเราแบบปั่นช่วยก็จะได้มากกว่านี้นะครับประมาณสัก90 โลอะไรประมาณนี้น้ำหนัก22 โลนะครับ มีหน้าแบกเทิร์นหัวมาเมื่อกี้เหนื่อยมากนะมาจากบ้านหนึ่ง นะครับหนีน้ำท่วมมาล้อ16 นิ้วนะครับเป็นล้อเติมลมนะ แล้วก็มีเบรกหน้าหลังเป็นดิสเบรกด้วยนะครับ ตัว body เป็นแมกนีเซียมอลลอย frame นะครับไม่ใช่อลูมิเนียมด้วยนะ นี่คือข้อดีเลยนะ สำคัญเลยพับได้ แล้วก็ระบบ ช่วยเหลือนะครับ Distance Assist Driving Assistant นะครับก็เป็นตัวปั่นแล้วเราก็ได้มอเตอร์เข้ามาช่วยเสริมแรงนะครับสามารถที่จะบิดเพื่อจะออกเป็นเหมือนมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะประมาณนั้น แล้วก็ไซส์ขนาดเล็กเวลาพับแล้วประมาณนี้หลักๆเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ว่ายังไงอันนี้ผมสั่งมาจาก Shopee นะ ราคาก็ 14,500 นะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า สวัสดีครับ เพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ วันนี้มีของชิ้นใหญ่มารีวิวนะ ก็เป็นจักรยานไฟฟ้าอย่างที่เห็น อย่างที่ผมแกะกล่องให้ดูไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือเป็นจักรยานไฟฟ้า แบรนด์ก็คือ Nexus นะครับซึ่ง ราคาที่ผมได้มานี่ต้องบอกก่อนเลยว่าถูกมากนะ ผมได้มาเนี่ย 14,500 บาทนะครับ แล้วก็เป็นจักรยานไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่ขนาด 3.6 โวลต์ 8.7 แอมป์นะครับถือว่าแอมป์ก็ถือว่าใช้ได้นะแอมป์เยอะอยู่นะครับ โวลต์ 3.6 โวลต์ก็คือกลางๆทำความเร็วได้สูงสุดก็คือ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเป็นแบบ assist เข้ามาช่วยปั่น หรือเราจะเร่งให้มันแบบเป็นเหมือนมือบิดคันเร่งเหมือนมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะ มันก็จะแบบ ปั่นต่อเนื่องทำความเร็วต่อเนื่องให้เราโดยที่เราไม่ต้องไปปั่นก็ได้นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 22 กิโลนะครับประมาณ 22 22.5 กิโลนะครับประมาณนี้ ก็ถ้าดูก็จะเห็นว่าเนี่ยตามหน้าตาแบบนี้เลยก็จะเห็นว่า ตัวแฮนด์ตรงนี้มันปรับได้นะไว้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูมันปรับได้นะครับเบาะเนี่ย ดูเหมือนจะเตี้ยนะแต่บอกเลยว่าผมสูงตอนนี้เหลือ174ตามอายุ มันเตี้ยลงนะครับก็ มัน จะเรียกว่ายังไงเดียมันก็ ระยะความสูงเนี่ยผมสามารถที่จะ ขี่ได้ด้วยนะคือระยะความสูงนี้ถือว่าโอเคเลยสำหรับตัวผมตอนนี้คือผมขี่ได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับก็ประมาณนั้น แล้วก็ ตัวเรือนไมล์จะอยู่ด้านบน ที่เจ๋งเลยเนี่ยผมว่ามันมีแตรแล้วก็มี ไฟหน้านะครับไฟท้ายอาจจะไม่มีก็ต้องติดเพิ่มเอาประมาณนั้นแต่ว่าไฟท้ายเนี่ยเขาให้มาเป็นทับทิมนะ ให้ไปเป็นทับทิมมาแล้วก็เราก็มีไฟแบบเป็นไฟแบบมันไม่ได้กระพริบอะไฟแบบ สว่างอย่างเดียวก็ถือว่าใช้ได้นะก็คือครบอะนะครับแล้วก็มี rack ท้ายซึ่ง rack ท้ายนี่เป็นอลูมิเนียมด้วยนะงานดีมากนะ เห็นครั้งแรกเนี่ยผมยังเซอร์ไพรส์อะโอ้โหอะไรงานมันจะดีขนาดนั้นราคามันแบบโคตรคุ้มเลยอะนะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็พับได้นะครับแบตเตอรี่ซ่อนอยู่ข้างในถ้าดูจากทรงนี้เห็นแล้วแบตเตอรี่ซ่อนข้างในเดี๋ยวผมให้ดูดีกว่า ให้ดูครับนี่แบตเตอรี่ซ่อนอยู่ข้างในอย่างที่ผมบอกนะ เอาไล่จากข้างบนลงมาดีกว่านะเดี๋ยวผมไล่ให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างที่ผมชอบเลยนะคือเนี่ยไหม มี แตร มีระบบที่เขาเรียกว่าเป็นไฟหน้าผมเปิดสวิตช์ดูก่อนตัวนี้จะเป็นกุญแจนะครับ on ติดขึ้นมาแล้วไหม เรือนไมล์ติดลองกดดูก่อนแล้วกันนะลองฟังเสียงแตรก่อน โหเสียงแตรดังมากอะแล้วก็ไฟหน้านะครับ กดเพื่อเปิดนะเดี๋ยวผมเปิดไฟหน้าให้ดูด้วย ไฟหน้านี่บอกว่าสว่างมากเลยนะเนี่ยอันนี้ไฟหน้าพร้อมกับตัวทับทิมสะท้อนแสงไฟหน้านะครับ งานสวยมากอะเนี่ยดูการเก็บสายเขานะ เขาพันเก็บสายมาเรียบร้อยมากเลยนะครับ มือบ่งมือเบรกอยู่นี่นะครับ ซ้ายขวา ที่สำคัญ ดิสเบรกนะครับดิสเบรกหน้าหลังเลยนะให้ดู ดิสเบรกหน้าหลังเลยครับ แล้วก็ขอบอกว่าลื่นมากนะลื่นมาก แล้วเดี๋ยวรีวิวให้ดูกันอีกทีหนึ่งว่าลื่นยังไงนะครับตัวนี้เนี่ยจ่ายเพิ่มอีกหน่อย 16,800 จะได้ เป็นโช้คนะครับซึ่งผมก็ได้เป็นโช้คมานะ กันสะเทือนให้มันดูนิ่มๆหน่อยนะครับแต่ 14,500 เนี่ย ได้โช้คหลังอยู่แล้วเนี่ย <laughs> มีโช้คหลังด้วยนะคิดดูเห็นไหม นี่คือโมเดลเขาเนี่ยครับ โมเดลเขา Nexus นะครับ รุ่นนี้เลยปี 2020 เห็นไหม ปีผลิต กับเดือน นะครับ แล้วก็เบาะเป็น Memory Foam ด้วยนะขอบอกเจ๋งมากเลย นะครับอ่ะมาดูกันหน่อยตรงนี้มีอะไรบ้างที่นี่นะครับ ก็จะมีบอก ความเร็ว นะครับเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงบอกถึงระยะทาง นะครับเป็นทริป หรือว่าดูในส่วนของ odometer ว่าวิ่งมาแล้วกี่กิโลนะครับดู fault คือ error ไม่มีนะครับ กดค้างอีกทีก็กลายเป็นทริปเหมือนเดิมนะครับส่วน M ตัวนี้กดอีก จะเปลี่ยนเป็นโหมด 1 โหมด 2 แล้วก็โหมด 3 หมายความถึงอะไรครับโหมด 1เนี่ยจะจำกัดความเร็วไว้อยู่ที่ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็โหมด 2 อยู่ที่ 20 โหมด 3 จะได้ 25 นะครับ หลักๆประมาณนี้นะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็ปรับได้ว่าจะให้แฮนด์เราแบบ มีมุมเข้าหาตัวเรามากน้อยแค่ไหนนะครับแฮนด์มันจะแบบเอียงเข้าหาตัวเรานะครับ ประมาณนี้ ก็ control เปิดปิดโดยการใช้กุญแจนะครับ ประมาณนี้เนาะ body เป็นแมกนีเซียมอลลอยนะครับ เพราะนั้นบอกเลยว่า งานสวยมากนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยงานสวยมากนะครับ ระบบของการพับเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดู ระบบของการพับจะเป็นแบบนี้ กดปุ่มตัวนี้ก่อน นะครับ กดตัวนี้แล้วด้านล่างมันจะมีให้เราแบบสอดนิ้วเข้าไปได้นะครับ แล้วเราก็พับ นี่ แล้วก็พับหักลำไป ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ย ถูกซ่อนอยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าแบตเตอรี่ซ่อนตรงนี้ยังไงนะครับ เวลาเราจะล็อกก็ง่ายๆ ล็อกได้เลย เขาก็ทำกันรอยมาให้แล้วเห็นไหมแล้วก็ นี่ครับ จานหน้าเป็นของ ProView นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็น 46 ฟันนะครับ ส่วนเฟืองหลังเนี่ยผมจำไม่ได้ ล้อยางเนี่ยเป็นล้อขนาด 16 นิ้วนะครับ เป็นล้อขนาด 16 นิ้ว หน้ากว้าง2คูณ2.125 ซึ่งโหหน้ากว้างยางใหญ่มากนะ มันก็เลยกลายว่าขี่แล้วนุ่มดีนะครับ เป็นยางจีนนั่นแหละนะครับ ยางชื่อซากุระนะครับ ยางก็คือ 57-305 นะครับเนี่ยถ้าเผื่อเพื่อนๆแบบว่าอยากรู้จริงๆไซส์ยางไง แต่บอกเลยว่าไซส์ยางนี้ขี่แล้วนุ่มมากนะ ผมเติมลมไป 40 นะครับ แล้วก็บังโคลนเนี่ยเขาให้มาด้วยเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยไม่ต้องมานั่งทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ สายไฟเก็บเรียบร้อยดีนะครับ ยิงจากข้างบนลงมาข้างล่างนะ แล้วก็อ้อมเก็บเข้าไป เข้าตรงนี้ นะครับ มาใต้เฟรมแล้วก็เข้ามานี่ นะครับ แล้วก็มาที่ hub มอเตอร์ด้านหลัง นี่ มอเตอร์ด้านหลังเป็นมอเตอร์ขนาด 250 วัตต์นะครับ เห็นว่า peak อยู่ที่ 500 ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ เฟืองหลังผมไม่แน่ใจว่ากี่ฟันนะครับ แล้วก็โซ่ เท่าที่ดูงานโซ่ก็ยอมรับแหละแหมของถูก โซ่น่าจะเป็นแค่เหล็กหล่อธรรมดาเนี่ยดูสีก็น่าจะพอเห็นนะ ความคงทนอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็แหละมันเราใช้ไฟฟ้าไง นะครับ ปั่นไม่ได้ออกแรงอะไรเท่าไหร่อยู่กับโซ่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็บันไดตัวนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยก็พับได้นะนี่ กดลงไปแล้วก็พับ นะครับ ผมมือเดียวทำยากอยู่นะประมาณนี้นะ แล้วก็ดึงกลับนะครับ เป็นของ ProView เวลาจะชาร์จนะครับ ถ้าไม่แกะตัวแบตเตอรี่ออกมาจากแท่นก็ดึงตัวนี้ออกได้ แล้วก็ชาร์จตรงเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ได้เหมือนกันนะประมาณนี้ นี่โช้คอัพหลังที่ผมบอก แล้วก็สิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์เลยนะ คืองานวัสดุมันจะดีไปไหนเนี่ย ตรงนี้ปกติส่วนใหญ่น่าจะเป็นเหล็กที่เป็นเหล็กนะ แต่ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมครับ ผมเอาแม่เหล็กดูดแล้วไม่ติด และเป็นอลูมิเนียมที่แบบหนามากนะ คือขนของได้แน่นอนอันนี้บอกเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัวดุมเนี่ยเขาก็ทำเหล็กกันไว้ให้ด้วยนะ ไม่ให้มันไปคูดถูกหรือว่าไปกระแทกถูกนะครับ เนี่ยก็ดูถือว่าดีมากนะ แล้วก็สิ่งที่ผมรู้สึกว่าโอเคมากคืออะไรก็คือในส่วนของ ความลื่นนะครับของตัว hub motor เพราะผมเคยใช้จักรยานไฟฟ้ามาก่อน hub motor มันค่อนข้างฝืดเนี่ยตัวนี้บอกเลยว่าลื่นมากเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูแล้วกันว่าลื่นยังไง นี่ผมให้ดูนะครับว่ามันลื่นยังไง ยกล้อมาให้ดูก่อนเนี่ยปกติ hub motor ตัวนี้มันจะฝืดมากนะเพราะเนี่ยมอเตอร์อยู่ข้างหลังเนี่ย เห็นไหม ลื่นมาก ความรู้สึกของการปั่นเลยเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเหมือนปั่นจักรยานปกติเนี่ย ลื่นนะ แล้วเขาตั้งดิสเบรกมาดีด้วยนะผมไม่ต้องไปทำอะไรกับดิสเบรกเลยไม่ต้อง tune up อะไรทั้งนั้น ลื่นเลย นะครับ แจ๋วเลย ส่วนล้อหน้าเหรอล้อหน้าเขาก็ทำมาดี สังเกตนะ ลื่นไหม ลื่นมากเห็นไหมเขาจูนมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ส่วนโช้คอัพหน้าเนี่ยก็ถือว่า โอเคเลยนะ เห็นไหม แต่ถ้ากระแทกเนินแรงๆอาจจะแบบว่า ชนตัวนี้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าโช้คมันก็ไม่ได้แบบมีช่วงให้ระยะยุบเยอะ นะครับ ส่วนโช้คหลังให้ดู ปึ๊บกดให้ดูนะเห็นไหม ก็ถือว่าโอเค absorb ได้ดีทีเดียวนะครับ ที่สำคัญเลยเนี่ย นี่ มีขาตั้งมาให้เรียบร้อยเห็นไหม เจ๋งโคตรนะครับ แล้วก็ ผมให้ดู ไฟท้ายที่ผมบอกนี่ ไฟท้ายนี่เห็นไหม หน้าตาอยู่นี้ กดเพื่อเปิดได้ ก็จะมีแค่จังหวะเดียวนะครับ ใส่ถ่านเป็น 3A อยู่ข้างใน2ก้อนอย่างที่เห็น นะประมาณนี้นะครับก็ ถือว่าให้มาครบมากอ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้หลักอานนะครับว่าหลักอานที่ให้มานี่ ความสูงเนี่ยผมสูง174 175นะครับ ผมขี่ได้พอดีอ่ะเดี๋ยวทำให้ดู เดี๋ยวผมปรับหลักอานขึ้นออกมาให้ดูนะ แต่ว่าโอเคแหละหลักอานมันจะยาวแค่นี้ นะครับ ไม่ยาวมาก แค่นี้เองนะถ้าเทียบกับให้เห็นขนาดนะครับ ก็ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะแต่ว่าแกนเขาจะบอกอยู่ว่าให้เลื่อนมาได้แค่ประมาณนี้ นี่ นะเกินกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวมันงัดจนกระทั่งเฟรมพังนะครับผมจะใส่ให้มันพอดีกับตัวขอบสูงสุดเท่าที่จะขึ้นได้นะ นี่ นี่คือ ตำแหน่งนะครับ ผม ยืนให้ดูดีกว่า ผมจะขึ้นไปนั่งให้ดูนะว่าตำแหน่งที่ผมขึ้นไปเนี่ยผมขึ้นไปได้สุดเลยนะ ให้ดูครับ นี่ เดี๋ยวให้ดู ระยะถือว่าโอเคนะ สำหรับผมนะใครสูงกว่านี้ก็อาจจะไม่ได้ละ ปึ๊บนี่ เห็นขาไหม อาจจะเตี้ยกว่าความเป็นจริงนิดหน่อย แต่ผมก็โอเคอ่ะใช้ได้นะครับ เพราะจริงๆเนี่ยเราใช้ส้นเท้ายืดเหยียดตรงนะ ในบันไดทิศ6นาฬิกาเนี่ยมันจะต้องเหยียดสุด เพราะฉะนั้นจริงๆผมอาจจะต้องขยับขึ้นมาอีกสัก2เซนอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อให้มันเหยียดสุดแต่ถือว่าโอเคแหละแต่มันขึ้นสุดแล้วไงถึงเกณฑ์ที่เขาจะไม่ให้ขึ้นไปกว่านี้แล้วแต่จริงๆก็น่าจะขึ้นได้อีกหน่อยนะครับ ส่วนแฮนด์เนี่ยที่เห็นเนี่ยปรับให้มันสูงขึ้นมาได้อีก แล้วแต่เราเลยนะผมเลื่อนสูงสุดเลยนะ ให้ดูว่า ผมจะขึ้นได้สุดแค่ไหนนะครับ มันก็จะมี mark บอกเหมือนกัน อันนี้คือสูงสุดที่จะขึ้นได้ครับ ซึ่งถ้าปั่นจริงผมว่าอันนี้มันก็เชิดไปอ่ะนะ ตามสไตล์สายปั่นเขาก็จะไม่แฮนด์สูงมากนะครับ ผมว่าก็น่าจะประมาณนี้นะ แล้วผมกำลังดีเลยอ่ะเนี่ย ไง on switch แล้วก็ ไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องปั่นด้วยซ้ำนี่ นะครับ มาดูในส่วนของแบตเตอรี่ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างนะแต่ผมลืมพูดไปนะว่า กุญแจที่เขาให้มาเนี่ยเขาให้มากุญแจสำหรับ เปิดปิด ตัวรถเนี่ยให้มา2ดอกนะครับ แล้วก็กุญแจสำหรับถอดแบตเตอรี่ออกให้มา2ดอกเหมือนกันนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ถอดออกได้ไปชาร์จได้ หรือถ้าใครไม่อยากจะถอดออกมาชาร์จก็ชาร์จตรงกับตัวจักรยานได้เหมือนกัน ไม่ยากครับ เดี๋ยวมาดูตอนถอดมาว่าเป็นยังไง อันแรกที่ต้องทำนะครับ ก็คือ เปิดตัวนี้ อย่างที่ผมบอกเมื่อตอนต้น แล้วก็ บิดเลยครับ เอาเข่าช่วย มันจะมียางรองอยู่ข้างล่างพอดี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะ วางได้พอดีนะครับ แต่ผม ให้ดูตัวแบตเตอรี่ ตัวแบตเตอรี่นะหลังจากที่เรา พับแล้วนะครับ ชุดนี้ก็เป็นกล่อง control มันแหละนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นส่วนของ frame ท่อ ยาวสุดก็จะเป็นที่อยู่ของแบตเตอรี่ 36 โวลต์ 8.7 แอมป์นะครับ เราก็จะใช้ดอกที่เป็นดอกเล็ก เสียบกุญแจเข้าไปครับ แล้วก็บิด แล้วก็เอาออก ปุ๊บนี่ แบตขนาด 36 โวลต์ 8.7 แอมป์เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราบอกว่าแบตเสื่อมเนี่ยเราจะเปลี่ยนได้ไหมเนี่ยคือเปลี่ยนได้เห็นไหม มีน็อตเนิร์ดขันเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ ขั้วก็อยู่นี่นะครับ เวลาจะชาร์จก็ ตรงนี้ได้เห็นไหม ได้เหมือนกัน นะครับ ความจุก็อย่างที่ผมบอกครับ มันอยู่ที่ไปไหนละ เดี๋ยว <laughs> หาไม่เจอ มีเลข serial เรียบร้อยหมดด้วยนะเนี่ยนี่อยู่นี่ เขียนชัดเจนนะครับ36โวลต์ 8.7 แอมป์นะครับน้ำหนักก็ประมาณนึงนะสไตล์แบตเตอรี่มันก็เยอะอยู่นะครับ เวลาใส่กลับก็ตรงนี้เอียงเป็นมุมตัด นะครับยางอยู่ด้านบน แล้วก็สอดเข้าไปเลย นะครับ เนี่ยไอตัวนี้ก็ พับเก็บก่อนที่จะเอาออก บิดกุญแจใส่เข้าไปครับ ปึ๊บ แล้วก็บิดกุญแจล็อกครับ ปึ๊บ ล็อกยังหวะ ล็อกละ นะเห็นไหมล็อกละ แล้วเราก็พับเก็บนะครับก็ แล้วแต่เราสะดวกครับบางคนอาจจะแบบว่าอยู่คอนโดอยู่อะไรเงี้ยจักรยานล่ามเอาไว้แล้วก็เอาแบตเตอรี่ไปชาร์จหรือว่าขี่ไปทำงานก็เอาเข้าออฟฟิศลำบาก ก็เอาแบตเตอรี่ไปชาร์จอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ถ้าบางคนแบบว่ามีพื้นที่อยู่แล้วไม่มีปัญหาอยู่ในบ้านก็เข็นจักรยานไปชาร์จได้เลยเพราะว่า port service ของการชาร์จเนี่ยมันอยู่ด้านข้างจักรยานอยู่แล้วไม่ต้องมานั่งหักจักรยานเพื่อที่ใช้ในการชาร์จ แต่ถ้าสังเกตดูดีๆเห็นอย่างที่ผมบอกว่าตอนแรกมีฐานตั้งเนี่ยมันเป็นฐานยางที่จะวางจักรยานแล้วมันก็มั่นคงได้เลยเห็นไหม ก็ถือว่าเขาดีไซน์มาดีนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมเจอคือแฮนด์เนี่ยมันเป็นแฮนด์พับใน ผมให้ดูนะมันเป็นแฮนด์พับใน พอมันพับในปั๊บเนี่ยมันติดหมดทุกอย่างเลยอะเท่าที่ผมเห็นน่าจะเป็นดีไซน์ที่ error อะมันพับไม่ได้เอาเข้าจริงๆนะแฮนด์พับไม่ได้ คือถ้าพับเข้าไปก็จะต้องถอดชุดคอนี้ออกแล้วก็ห้อยตรงเตงซึ่งผมลองแล้วนะปรับตัวแฮนด์นี้ให้หันไปอีกด้านนึงเพื่อจะพับเนี่ยก็ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าแฮนด์มันมีองศาเอียงอยู่นะ ก็โอเคนะราคาไม่แพงนะครับ มาดูเรื่องความเร็ว ตอนก่อนลงพื้นนะ เดี๋ยวค่อยไปปั่นลองทดสอบดูผมทดสอบความเร็วแบบว่าล้อลอยให้ดูก่อนแล้วกันนะ จะได้เห็นคร่าวๆครับ ผมเปิดเป็น speed 1ก่อนแล้วกันนะ จริงๆมันปั่นเลยก็ได้นะเนี่ยสมมติว่าเราปั่นใช่ไหมสมมติผมออกแรงปั่นงี้ปุ๊บ มอเตอร์มันจะเข้ามาช่วยเลย เห็นไหมแล้วยิ่งเราปั่นเร็ว มอเตอร์ก็จะเข้ามาเสริมแรงเพิ่ม พอเราหยุดแล้วเดี๋ยวสักพักมอเตอร์ก็หยุดเห็นไหม ผมปรับเป็น speed 3เลยแล้วกันนะแล้วปั่นลองดู คือปั่นครบ1รอบมันก็ทำงานแล้วเนี่ย แล้วมอเตอร์เร็วขึ้นเห็นไหม อ่ะหยุดปั่น ก็ตัดเลยเห็นไหม พอผมปั่นต่อ หนึ่งรอบนะทำมอเตอร์ทำงาน นี่ แล้วก็หยุด ก็ตัด มาลองดูว่าถ้าผมเปิดมอเตอร์ระดับ step 1นะแล้วบิดเฉยๆเป็นไงนะครับ อันนี้ step 1นะ นี่ step 1นะครับบิดเฉยๆ step 2นี่คือ step 2นะครับ step 1เนี่ยความเร็วจะอยู่ที่15นะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมง step 2จะอยู่ที่20กิโลเมตรต่อชั่วโมง step 3ครับ step 3จะอยู่ที่25กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่เวลาแบบล้อลอยเนี่ยมันอยู่ที่27แล้วพอเราปล่อยคันเร่งนะ พอเราปล่อยคันเร่งไปแล้วเนี่ยสังเกตดูนะ Cruise Control มันยังทำงานอยู่ครับก็คือ เราไม่ต้องบิดคันเร่งเราไม่ต้องปั่นมันก็ทำงานได้เพราะว่าเราบิดค้างไงถ้าต้องการจะยุติก็กดเบรกจะซ้ายหรือขวาก็ได้เหมือนกันนะครับถือว่าเป็น Cruise Control นะผมบิดให้ดูใหม่ แล้วไอ้ตัวคันเร่งเนี่ย ตอนนี้ผมอยู่โหมด3นะ สามารถที่จะเพิ่มความเร็วลดความเร็วได้ เหมือนขี่มอไซค์อ่ะอยากเร็วก็บิดเยอะๆหรือขี่ช้าๆก็บิดช้าๆผมบิดหมด แล้วปล่อยก็หยุดเหมือนกัน ตอนนี้ที่เห็นอยู่ในมอเตอร์ไม่ทำนะเพียงแต่ว่าล้อมันลื่นมากอย่างที่ผมอยากให้โชว์ให้ดูเนี่ยล้อลื่นจริงๆเห็นไหม ลื่นมาก อ่ะลองทำให้ Cruise Control ทำงานครับ อันนี้คือ3วิปล่อยแล้วก็ Cruise Control ยังไม่ทำงานนะครับลองมากกว่านั้นสัก5วิ5วิก็ไม่ทำนะครับน่าจะนานกว่านั้นแหละก็คือต้องบิดคันเร่งค้างไว้นานๆแล้ว Cruise Control ก็จะทำงานนะครับอย่างตอนนี้ผมว่าน่าจะสัก10วิแล้วมั้ง ใช่ นะครับพอครบ10ประมาณ10วิ10วิ8วินะผมว่านะ Cruise Control ทำงานต่อเนื่องเลยเห็นไหมอยากหยุดก็หยุด แม่เจ๋งจริงๆครับเดี๋ยวไปดูตอนปั่นกันจริงๆว่าเป็นไง ตอนนี้แฟนผมก็ขี่ตัว Speedway นะ Speedway 4 Pro นะครับตามหลังมาอยู่ เดี๋ยวขอโล่งๆแล้วเดี๋ยวลองกดดูนะตอนนี้มันมีเนินก็ test ลำบากนะ แต่เท่าที่สังเกตดูตอนนี้นี่ ไมล์23 GPS 21ก็ diff กันนิดหน่อยนะครับยังไม่รู้เหมือนกันว่า speed เร็วสุดจริงๆเท่าไหร่กันแน่นะ เพราะ max speed ที่ขึ้น 27.5 เนี่ยไม่น่าจะใช่นะมันน่าจะเป็นช่วงตอนที่มันทำงานของ GPS จับแล้วมันก็เลยเพี้ยนนะครับ เดี๋ยวไปดูในคลิปดูอีกทีแล้วกันว่าไมล์มันตรงแค่ไหน ผมยังไม่มีจังหวะที่จะแบบลองวิ่งยาวๆเลยมันมีแต่ลูกระนาดนะครับ ก็สรุปว่าไม่มีจังหวะให้ได้ออกตัวแบบยาวๆเลยนะครับเนื่องจากว่าน้ำท่วมนะครับวันนี้กรุงเทพเป็นเมืองบาดาลนะแถวนนท์ไม่ต้องพูดถึงครับแถวบ้านผมนี่น้ำท่วมอยู่แล้วด้วยนะครับ ก็จากที่ได้ลองดูหลายๆคนที่เขารีวิวไว้นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยก็ทำความเร็วอยู่แถวๆประมาณ25นั่นแหละครับอยู่ที่น้ำหนักตัวคนขี่ด้วยนะครับ จากที่ผมได้ลองเนี่ยแล้วก็ความเร็วตาม GPS เลยเนี่ยเห็นแวบๆอยู่ประมาณแถว23กว่าๆกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับ เป็นจักรยานคุ้มเงินในราคาไม่แพงแล้วก็ถ้ามองภายนอกดีๆถ้าไม่บอกเป็นไฟฟ้าเนี่ยบางคนไม่รู้นะครับเพราะว่า ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันซ่อนอยู่ที่ในเฟรมเลยมองไม่ออกเลยจริงๆแล้วก็ข้อดีของตัวนี้ก็คือ มีโช้คอัพหน้าโช้คอัพหลังนะครับแล้วก็ในส่วนของดิสเบรกที่เป็นดิสเบรกหน้าหลังด้วย โดยเฉพาะตัวยางนะผมบอกเลยว่ายางเนี่ย ขนาดหน้ากว้าง 2.125 เนี่ยถือว่าแบบโอ้โหขี่สบายเพราะหน้ากว้างมันกว้างมันก็จะแบบ absorb น้ำหนักแล้วก็ให้ความยืดหยุ่นในการรองรับแรงกระแทกได้ดีนั่นเองนะครับ ส่วนของ สิ่งที่น่าสนใจด้วยอีกอันก็คือตัว rack หลังครับ rack หลังที่ให้มานี่ถือว่า rack ดีมากนะแล้วก็สามารถจะเอาไว้สำหรับใส่พวก ขนของเป็นตะกร้าหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะมาวางไว้แล้วก็ยึดนะครับหรือบางคนอาจจะไปใช้พวก ขน เอาใส่พวกกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งต้องต่อ rack เพิ่มนะเพราะว่าตัวรถมันเตี้ยนะครับประมาณนั้นก็จะไปยึดเข้าตัวหลักอานนั่นเอง ราคาโอเคมากแต่ว่าก็มีจุดที่น่าสังเกตนิดนึงก็คือตัวแฮนด์ที่ใช้ในการพับเนี่ยมันพับเข้าด้านใน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะพับจริงๆมันพับไม่ได้ครับมันไม่ได้พับที่ด้านนอกนะแล้วก็แฮนด์ผมเนี่ยพยายามที่จะแบบเลื่อนลงมาจนกระทั่งแบบสูงสุดแล้วแล้วพับเนี่ยเหมือนจักรยานพับทั่วไปที่พับด้านในนะครับก็ไม่สามารถทำได้นะพับไม่ได้เหมือนกัน แต่ก็โอเคครับแลกกันมากับราคา 14,500 บาทก็ถือว่าคุ้มมากนะ เป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์ในการใช้งานของ การที่เราอยากจะปั่นจักรยานออกกำลังกายแต่ว่าไม่อยากจะแบบออกกำลังกายแบบ เยอะเกินไปเพราะบางคนก็ไม่ไหวอะไรประมาณนี้เอาไฟฟ้ามาช่วยนะครับก็น่าสนใจมากๆกับราคาที่ได้มาก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะก็เดี๋ยวดูที่ลิงก์คำบรรยายด้านล่างนะผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ครับว่าผมไปซื้อที่ไหนมานะครับ ก็ใช้เวลาส่งไม่นานเท่าไหร่หรอกนะครับเสียเวลากับ DHL ไปแป๊บนึงนั่นแหละหลังจากที่เรารับแล้วก็โอเคเลย Warehouse เขาอยู่ประเทศไทยนะครับคือเจ้าของร้านเนี่ยอยู่จีนแต่ Warehouse อยู่ไทยก็ส่งมาแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับก็ฝากไว้แล้วกันครับสำหรับ easyeasy6395 นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์เป็นไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการอัปเดตคลิปแล้วนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ